สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างใหม่ครับวันนี้มารีวิว เวทคลัตช์สร้างแบบน้ำมันไหลเข้านะครับ ก็คือน้ำมันจะไหลเข้าทางแขนข้อเหวี่ยงนะครับก็คือจะมีฝาปิด เพื่อ เพื่อกรองน้ำมันนะครับแล้วก็น้ำมันจะไหลเข้า แขนข้อเหวี่ยงแล้วก็ไปออกที่ก้านสูบนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ก็คือว่าน้ำมันจะไหล เข้ามาทางฝาคลัตช์แล้วก็ เรามากักไว้ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็กรองแล้วก็ไหลเข้า อ่าไหลเข้าข้อเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตโดยการ ฉีดน้ำมันนะครับ อ่า น้ำมันจะไหลเข้ารูนี้แล้วก็ อ่าออกรูนี้นะครับแล้วก็กรองแล้วก็เข้าไปรูนี้นะครับแล้วก็ออกมาอ่า ออกมา เข้ามาในข้อเหวี่ยงแล้วก็ออกก้านสูบนะครับออกก้านสูบ อ่ามันจะออกมันจะออกรูนี้ครับ อ่ามันออกด้านข้างของอ่า อ่าก้านสูบนะครับอ่าคือว่าทำให้น้ำมัน อ่าไหลไปเลี้ยง ก้านสูบนะครับให้ก้านสูบทนนะครับอ่า ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กรัมนะครับเป็นเวทสร้าง งาน ซี เอ็น ซี นะครับอ่าแล้วก็มีร่องร่องเฟืองกระทุ้งแบบนี้ให้ครับอ่า ตัวนี้ก็ เสนอราคาไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจก็ ทักเฟซใหม่แคมซิ่งได้ครับพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งครับ ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ ช่อง รูปโปรไฟล์ก็ จะเหมือนกับใน TikTok นะครับ เป็นรูป นั่งใส่แว่นอยู่นะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้ครับโอเครู้เรื่อง